สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมเลยนะคะเรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะมาดูกันที่การเปิดรับสมัครร้านจำหน่ายอาหารนะคะของทางคณะบริหารธุรกิจกันค่ะโดยทางคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครนะคะเปิดรับสมัครร้านจำหน่ายอาหารภายในคณะจำนวน3ร้านด้วยกันได้แก่ร้านราดหน้าผัดไทยผัดซีอิ๊วร้านสเต็กแล้วก็ร้านอาหารที่เป็นร้านข้าวแกงแบบตักนะคะโดยจะกำหนดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันที่17มีนาคมถึงวันที่4เมษายนนี้นะคะหากว่าผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าร่วมมาเป็นร้านอาหารของทางคณะบริหารธุรกิจนะคะก็สามารถปริ้นใบสมัครนะคะกรอกใบสมัครแล้วก็สามารถเข้ามายื่นด้วยตนเองที่งานบริหารทรัพย์สินและการจัดการรายได้นะคะของคณะบริหารธุรกิจค่ะตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ตามวันราชการนะคะหรือจะส่งใบสมัครผ่านทางอีเมลก็ได้นะคะที่อีเมล tarueporn.p@rmutp.ac.th ได้เลยนะคะหากว่าใครที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลข 026653555 ต่อไปที่ 2106 ได้เลยค่ะมาดูกันต่อที่โครงการประถมนิเทศสหกิจศึกษาและฝึกงานประจำปีการศึกษา 2567 ของทางคณะบริหารธุรกิจค่ะโดยงานสหกิจศึกษาราชมงคลพระนครของทางคณะบริหารธุรกิจค่ะได้มีการจัดโครงการประถมนิเทศสหกิจศึกษาและฝึกงานประจำปีการศึกษา 2567 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัทมาพยุงวงศ์รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยและประธานเปิดโครงการนะคะรวมไปถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพรมหาอินทร์ค่ะหัวหน้างานสหกิจศึกษาได้กล่าวรายงานค่ะโดยโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาก่อนที่จะออกไปฝึกงานวิชาชีพกับสถานประกอบการจริงโดยมุ่งเน้นนะคะให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรงพร้อมกับพัฒนาความรู้และทักษะการทำงานขณะเดียวกันนะคะสถานประกอบการเองก็ยังได้รับนักศึกษาที่มีศักยภาพในการปฏิบัติงานส่งเสริมให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายค่ะโดยภายในงานนะคะก็จะมีการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะในหัวข้อ Smart Personality ค่ะ โดยอาจารย์ปริชาติชวนรักธรรม อาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจ แล้วก็ยังมีการบรรยายนะคะในหัวข้อการฝึกงานอย่างไรให้เป็นมืออาชีพ โดยคุณพัชระมันธนานุชาตินะคะเจ้าหน้าที่สรรหาอาวุโส บริษัท SF Corporation จำกัดมหาชน เพื่อเสริมสร้างแนวคิดแล้วก็เสริมทักษะที่จำเป็นในการฝึกงานณห้องประชุมอาภากรเกียรติวงศ์ชั้น 6 อาคาร 90 ปีศูนย์พณิชยการพระนครค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์นะคะ ที่มีการจัดสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สหกิจศึกษา เตรียมพร้อมสู่โลกแห่งอาชีพค่ะ โดยงานสหกิจศึกษานะคะของทางคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ได้มีการจัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สหกิจศึกษา ของนักศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ฝึกสหกิจศึกษา ระหว่างนักศึกษาอาจารย์นิเทศ และก็สถานประกอบการณห้องประชุมวังนางเลิ้ง 3 อาคารปฏิบัติการการโรงแรมและการท่องเที่ยว คณะศิลปศาสตร์ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุทธภูมิสุวรรณเวชคณบดีคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนคร ก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สหกิจศึกษา ของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ 4 รวมถึงได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ โดยอาจารย์หทัยรัตน์ปัทมาวิวัฒน์นะคะ หัวหน้างานสหกิจศึกษาค่ะ ซึ่งกิจกรรมในปีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นมาในรูปแบบของการเสวนา โดยแบ่งกลุ่มนักศึกษาเป็น 4 สาขาวิชาค่ะ ได้แก่สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาการท่องเที่ยว สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล และสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ จากทั้ง 4 สาขาวิชาด้วยกัน ได้แก่คุณวรัญญาศรีวงศานะคะมัคคุเทศก์อิสระศิษย์เก่ารุ่นแรกนะคะจากสาขาวิชาการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ถัดมาที่คุณกฤษชัยปุตตะธรรมกุลนะคะ ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล โรงแรมวอลดอฟเอสโทเรียค่ะ คุณธีรัตน์อัมพันทองประภากุลนะคะ นักวิชาการขนส่งชำนาญการสำนักแผนงานกรมเจ้าท่า และคุณธีรพงษ์มีโพค่ะ หัวหน้าหมวดวิชาภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี ซึ่งวิทยากรทุกท่านนะคะ ก็ได้มาร่วมกันเสวนาและเปลี่ยนเรียนรู้สหกิจศึกษา Soft Skill สำคัญอย่างไรในการทำงาน ร่วมกับนักศึกษาค่ะ พร้อมถึงได้เล่าถึงประสบการณ์นะคะในการฝึกสหกิจศึกษา แนะนำถึงการแก้ไขปัญหาแล้วก็อุปสรรคในการทำงานของนักศึกษา นับได้ว่าเป็นการประมวลสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการออกฝึกสหกิจศึกษาของแต่ละสาขาวิชา ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นมาตามนโยบายของมหาวิทยาลัยที่จะเน้นค่ะให้นักศึกษาของเรานั้นเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติใฝ่รู้สู้งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยีรวมถึงมีคุณธรรมด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นนะคะในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ